สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่ง goto and stop นะครับ ขั้นตอนแรกไปที่ไฟล์ครับ new ครับ กด standard แล้วก็กด create เลยนะครับ อพอได้หน้านี้แล้วเราก็จะมาที่ไฟล์ ก็ import import to library แล้วก็เลือกนิทานของเราขึ้นมานะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ library ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะมาสร้างปุ่มกันก่อนนะครับ มาที่ insert แล้วก็ new symbol นะครับ ไปตั้งชื่อว่า บท ที่ หนึ่ง แล้วเลือกเป็น button นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดกลับนะครับ อ่า เราก็จะทำอีกเหมือนกัน เราก็แค่มากดคลิกขวา แล้วก็ duplicate นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็นบทที่สอง แล้วก็ อีกอันนึงก็เปลี่ยนเป็นบทที่สาม อ่าทีนี้เราก็มาคลิกที่บทที่สองตรงนี้ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรงช่องที่มันขึ้นรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน บทสามก็ทำเหมือนกันครับ เสร็จแล้วเราก็ ลากออกมาที่หน้าจอเลยครับ อ่าเราก็ทำอีกปุ่มหนึ่ง อันนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่ม home ที่ใช้กลับมาหน้าแรกนะครับ อ่าต่อมาเราก็มาที่ Layer นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ Insert Back Keyframe นะครับ แล้วเราก็เอา รูปภาพของเราเข้ามา เสร็จแล้วเรากลับมาหน้าแรกนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม layer ตรงนี้เป็น พิมพ์ว่าปุ่มนะครับ อ่า แล้วเราก็เอาปุ่ม home เข้ามา หน้าถัดไปก็จะขึ้นแล้วนะครับ อ่า แล้วก็บุเพิ่มมาตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อว่า action กดเข้ามาตรง Action นะครับ แล้วก็มาที่ Layer Action คลิกขวาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า Action ครับ เราก็จะมาใส่โค้ดกันนะครับ โค้ดก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้คลิป หลังจากเราใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลองกด Ctrl Enter ดูว่ามันใช้ได้หรือยัง อ่า มันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้ปุ่มมันนะครับ อ่า เราก็มาตรงนี้ คลิกเข้ามาที่บทที่หนึ่ง แล้วก็ Property แล้วก็มาตั้งชื่อให้มัน บี หนึ่ง อ่ะ ทำไมถึงตั้งว่า บี หนึ่ง อ่า เรามาดูตรงโค้ด อ่า นี่ฟังก์ชันเราตั้งชื่อให้มันว่า บี หนึ่ง ปุ่มสองก็คือ บี สอง ปุ่มสามก็คือ บี สาม นะครับ ปุ่ม home ของผมจะเป็น Bh button home อ่ะ แล้วก็ทำให้ครบ เสร็จแล้วเราลองกดเล่นกันดูอีกรอบนะครับ อ่า กดได้แล้วครับ กดดู ปึ๊บ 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 อันนี้เราก็จะได้เสร็จสิ้นแล้วครับ กับคำสั่ง goto and stop ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ